อายห้อง
อ่า
เห็น
อายห้อง
สวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
อายห้อง
FC วันนี้เอาผักมาส่งอาพาร์ตเพื่อนมาดู เขาทำกับข้าวกันค่ะ
ไม่ได้เลย ลาบเหนียลาบเหนีย
เออเออรับเหนือรับเหนือติ๊กสวัสดี FC กับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ FC อ่ายายรัตสวัสดี FC ก่อน
อันนี้อะไรเนี่ย
ยายรัตน้องรัต
สวัสดีค่ะ FC
ที่นั้นนั้นทำอะไร
ลาบลาบหมูค่ะ ลาบหมู
อ่ะลาบหมูค่ะลาบเหนือนะคะ
ลาบหมูหมี
อืม
ลาบหมูหมี่ค่ะ
อ่าวันนี้มาเจอกันนี่เลย นี่อะไรขนุนทำท้าจะตำขนุนเลย
เอ็นเอ็นเอ็น
แกงขนุน
จะจะแกงขนุนค่ะ
อ่า อ้าวมาดูสาวเหนือทำกับข้าวกันค่ะ
อืม
ไหนผักไปไหนหมดผักชีผักอะไร
อ่า
อื
หั่นยัง
มถามเนี่ยทำกับข้าวสู้สาวสุพรรณไม่ได้ละ
นอนนอนนอน อ่า
สาวสุพรรณ
ยายวงก็ทำอร่อยยายวันเหนื่อย
อืม
วันกินอย่างเดียวใช่ไหม
อ่า
เจี๊ยะอย่างเดียวโอ้นี่อะไรผักบุ้งมัน
เดี๋ยวลูกพ่อ
ของลูกเขาให้
เป็นอะไร
ใส่แค่นี้พอแล้ว
มา
อ่า
เดี๋ยวป้าใส่ให้
ดูสิคะ อันนี้ อันนี้เขาทำไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะต้มเลยค่ะพะโล้
ตุ๋นตีนไก่ให้ลูกสาว
ตีนค่ะ ตีนค่ะ
ตุ๋นตีนให้ลูกสาว
หม้อนี้ตีนล้วนๆค่ะ ตีนไก่
สดไหมคะ
ตีน
โอ้
ว่าแล้ว
ตีนสดไหมคะตีน
แล้วนี่อะไร เออพระนี่นะคะ
ค่ะไม่ใช่มือ
ผักชีฝรั่งแบบบ้านเราจะให้สวยแบบที่อยู่ประเทศไทยไม่ได้หรอกนะคะ เพราะที่นี่
แต่บ้านยายรัตสวยอยู่ค่ะ
ญี่ปุ่นค่ะ
บ้านยายรัตสวยค่ะ
อ่า
บ้านยายรัต
ดูดูสิคะเข้ามาดูใกล้ๆเอ่ออันนี้จะทำอะไรรับมูมี่กันเลย
ไม่ใช่ค่ะลาบมันอย่างนี้แหละแล้วก็มันมันเยอะ
อ๋อทำลาบลาบสุกนะคะ
ลาบลาบสุก
ตอนอันนี้ อันนี้ดิบก่อนแล้วเดี๋ยวจะคั่วค่ะ
แล้วก็
มีแค่นี้เหรอพี่วัน
นี่ต้นหอม เอามีแค่นั้นเพราะไม่สร้างนี่ถ้าสร้างจะตัดมาเยอะๆมีสารพัดสารเพเหมัน เอานี่นี่ค่ะ
เฮ้ย
ลาบ
ถั่วที่บ้านได้กินแล้วนะสามฝา
เออเพิ่งดี
เออกำลังมาดูแล้วแมงไอ้นั่นน่ะเต้เลย
นี่ค่ะ อ่ะนี่ค่ะลาบคั่วค่ะ ที่นี่เขาจะกินลาบสุกกันนะคะ อันนี้น้ำร้อนต้มอะไร ต้มจืดค่ะ
พ่อว่าป้าเอาแถวนี่ไปไหน
นี่ค่ะ เป็นครัวเล็กๆ mini mini ในประเทศญี่ปุ่นนะคะนี่ดูเขาก็ดูหนังไทยนี่แหละ ดูในทีวีกันค่ะอ้าวนี่บักบวบ เออมะเขือเอาวางลงไปใครได้ก็ขายไป นี่
อืม
แถมได้ก็แถมไป
ซื้อเข้าไป เออซื้อก้อนทุกก้อนแถม
ซื้อแถมอะไรมั่งอ่ะ ซื้อเนี่ย
ฮะ เอาซื้อไปเยอะๆก้อนดี
เดี๋ยวรอน้องก่อนดิ
เออยังไม่ได้ซื้อเลยมันจะแถมแล้วปะ
บอกให้ใส่รถมาเนี่ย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 ดูลูกหลาน
เออ เออ
หลานชายไอ้นัว
เออ เอาลูกเธอเหรอเนี่ย
ลูกชายคนโตลูกสวัสดีครับที่ลูก
โอ้ยมาอกขาคุยว่ะ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ <laughs> ไม่กล้าลง YouTube หรอกกลัวโอนิสั่งโอนิสั่งขากุ้ยกันล่ะ YouTube
แอดเป็นผ้าผ้าให้หลานวะเป็นผ้าให้หลานวะเป็นล่ะ
YouTube ยาลูอี อ่าสวัสดีครับ อืม
เสร็จแล้ว
อืม
นะ
โอนิซ่า
ทำให้ละเตะ
โอนิซ่าวิดีโอโทรุอียะยะไปอีนะ
ติ๊กน่าจะซื้อมาใหม่ๆน่าจะตัดตรงนี้แล้วก็ไปแช่ไว้
อ่ะยะไปอีเนี่ย อืม
แช่ตรงไหนอะติ๊กแช่ อันนี้อยู่ตรงนี้เนี่ย
อ่า
ป้านะแช่แช่ไว้ที่บ้านแล้ว
นุ่มๆมันบอกว่ายะล่ออย่างกับดาราหนังเลยอืม้
โอ ยหล่อเหมือนแม่มันเลยแหละบ้าน
ลูกชายบ้านนี้ลูกครึ่งนะไทยญี่ปุ่นหล่อเหมือนดาราหนังเลยค่ะ
โอ้ ย
แม่มันขี้โม้หล่อด้วยพ่อมัน
อ่า เห็นนะ เดี๋ยวพอเป็นคุณย่าคุณยายก็โมไม่ออก
เออ
มองไม่ออกแล้ว
เอออย่าวันเดี๋ยวเป็นคุณยายละอืม
ใส่หมดไหมค่ะแล้วไอ้ไอ้นี่ผักผักอันนี้
หมดเดี๋ยวป้าจะตัดรากมัน
อ่า
อืม
เอาแช่น้ำไว้ก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอเข้ามาเขาไปซื้อของกันไหนไม่รู้
อ่า
หนุ่มๆนั่นลงเฟซไม่ได้
เออ ไม่ลงไม่ลง เราลงเอาแต่พวกเราฮะ
อ่ะพี่วัน
อะไร
เต้าหู้ทอด เออ
อืมโอชิว่ะ
เออโอชิป่ะ
อร่อย อร่อย
เอามาละใครโทรมา
อืม
เอาลูกสาวโทรมาทำไมอะ
ไง
อะไรลูก
เดี๋ยวชิมหน่อย
เอาเลยเลยตักตัก
แต่ละกินมา
โอ้ยออกมาเอาสิลูก
ใส่จานไปเลยก็ได้
ไม่ชิมแค่เนี้ย
ยังไม่ได้นั่นเลย
โอ้ยยายวันเขาไม่ถ่ายหรอกลูกยายวันเขาไม่ถ่ายหรอก
ไม่ไม่ไม่ออกมาเถอะไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่าย อืม
ออกมาเลยลูก
ไม่ถ่ายลูกสาวถ่ายแต่แม่กับยายนี่แหละ
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย ไม่ถ่ายเพราะเดี๋ยวก็แค่นี้แหละเดี๋ยวก็ปิดละอืมกี่นาทีก็ได้
โอเคลูก จ้า
แต่ละกิมาด
ลูกชูยังไม่ได้ใส่หอมเลยคือ
ลูกสาวก็กลัวโดนกลัวถ่ายลูก
อร่อยมากค่ะ อืม
ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะ
เอาอย่างเอาอย่างล้อเขามา
อืม อืม
โหราคาก็เลยนะไหนว่าเขียง
โอ้ยที่ค่ะ ลาบ อืม เท่าไหร่ครับเนี่ย ฮะแปดแถบโลละโล อืม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ใครถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจวานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เปิดพัดลมไหม